แต่นี้ครับแต่นี้มาดูการเคลื่อนไหว หรือการจัดกระดูกที่ joint patellofemoral joint นะ patellofemoral joint เนี่ยก็เป็นกระดูกลอย patella แล้วลอยอยู่บนผิวของ femur นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจก่อนก็คือคอนสบ้า นะตรวจผิวสัมผัส จับเห็นไหมจับที่ขอบ แล้วก็ กดลงไปเล็กน้อยนะครับ กดลงไปเล็กน้อยแล้วก็เคลื่อนดู นะเนี่ยมีหินปูนแล้วเนี่ยเจอหินปูนข้างใน นะกึดกึดกึดเห็นไหม เห็นไหมเราก็รู้สึกแล้ว เคลื่อนดู แล้วก็จับดูเบาๆดูนะฮะ โรคที่เกี่ยวกับสะบ้าทางแผนไทยแล้วก็มีสะบ้าจมสะบ้าจมมันจะแน่นหน่อย stiff นั่นเอง
อืม
ถ้าเจ้าก็คือ stiff แน่นมากแข็งมากไม่เคลื่อนเลยเจ้า
เจ้า
นะถ้าลอยก็คือมันหลวมมากดันนิดเดียวก็อาจจะหลุดจากเบ้านะครับ
อย่างของหนูนี่เจ้าหรือลอยเนี่ย
ยัง normal หนูยัง normal แต่ปัญหามันเริ่ม
หนูจะได้จับความรู้สึกของหนูไว้ว่า
ยังแต่หนูมันเริ่มมีหินปูนแล้ว
แต่เริ่มฝืดๆแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้การ movement ทิศทางนะครับ ที่อาจารย์บอก 8 ทิศ สะบ้าเนี่ยเราสามารถดันจาก superior ไป inferior inferior ไป superior
Superior
medial to lateral lateral to medial
อืม
ใช่ไหม8ทิศ แล้วก็เฉียง
อืมเฉียงเลย
นะฮะเฉียงขึ้นไปก็คือก้ำกึ่งระหว่าง inferior superior ไปสู่ medial ได้ก็คือเอียงไปทุกทิศทางเหมือน 8 ทิศ
อืม
เหนือออกตกใช่ไหม เหนือใต้ออกตกแล้วก็ออกเฉียงเหนืออะไรอย่างนี้แหละนะครับ
Compress ด้วย
งั้นเวลาที่เราตรวจเราต้องตรวจทุกทิศทาง
Rotate ได้ไหม Rotate ได้นิดหน่อยไหม
rotate ก็โอเคได้แต่ไม่ได้นั่นมากอันนั้น
นิดเดียว
ได้นิดหน่อยนะ
นะ ได้ก็ทำได้
ได้
move ได้แต่เราส่วนใหญ่เราจะใช้เทคนิคพวกนี้
อ๋อ
ดูนะฮะ
อืม
นี่เทคนิคการตรงนี้นะครับดู เราจะใช้อุ้งมือเนี่ยกดตรงบนสันขอบของสะบ้า
อืม
นะครับบนสันขอบสะบ้า มือล่าง ดันที่เราจะ move เนี่ยเราดันกันไว้ให้อุ้งมือกันไม่ให้เราใช้แรงมากแล้วก็สะบ้าหลุดออกจากเบ้า
อืม
นะครับ มีผลนะครับ วางมือฮะดูวางมือให้ firm แล้วอุ้งมือดันนะครับ ไม่ใช่ดันกดลงให้ดัน
ทำ
ไปตามขนาน เดี๋ยวนะช้าๆการสำรวจก็เช่นเดียวกัน นะครับ หน้าบ้านเป็นยังไง feeling แต่ที่นี่ก็อาจจะรู้สึกสัมผัสที่มีสัมผัสกับหินปูนด้วย นะแรงฝืดตึงเป็นยังไงนี่ resistance เป็นยังไง เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
หลังบ้าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจำไม่ได้
ไม่
นี่หลังบ้านจาก
ก้อนมันเริ่ม
เห็นไหม หินปูนเป็นช่วงๆอาจจะอยู่เป็นช่วงๆก็ได้ เห็นไหมแรงตึงพอปล่อยเป็นไง
อืม ก็สบาย
สังเกตเวลาอาจารย์กดลงไปนะ สมมุติเราเข้าไปถึงเกรด4แล้วไอ้หลังบ้านแล้ว
อืม
นะ ถ้าเขาไม่เจ็บเราก็เข้าไปหลังบ้านได้
ไม่เจ็บ
นะ โอเคพอปล่อย
เจ็บ
รู้สึกในจอยอะไร
แต่รู้สึกมันมีตึกตึกตึก
ไม่ความร้อนไหมวูบนิดไหม
เออมันก็รู้สึก
ไว้นิ้วยังไม่นานพอไม่เป็นไร ทิศทางจาก inferior to posterior นะครับไอ to superior นะครับก็เหมือนกันมือหนึ่ง
ก็ล็อก ไว้ใช่ไหม
ล็อกไว้กันไว้ฮะ
อืม
กัน
อืม
control ไว้แล้วก็อุ้งมือดัน ดันขึ้นไปเจ็บไหมคะ
อันเนี้ยรู้สึกเจ็บ
นี่มีเจ็บ
อาจารย์เจ็บแล้ว
มาแค่นี้เจ็บยัง
แค่นี้ยังไม่แต่รู้สึกอาจารย์เข้าไปเกรดสามยัง
แค่นี้ แค่นี้
แต่เข้าเกรดสามเนี่ยรู้สึกเลยเนี่ยเกรดสามเนี่ยเจ็บแล้ว
แค่นี้ ไม่ระยะทาง ไม่ใช่เกรด3ระยะทางกลางกลางแล้วเจ็บแล้วใช่ไหม
นี่ระยะทาง เจ็บแล้วกลางบ้าน
เท่าไหร่เจ็บเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 4-5
4-5 เลยนะอันนี้ข้างล่างก็มีปัญหา แหละเมื่อกี้เราแต่จากบนลงล่างมาไม่เป็นไร ถึงหลังบ้านเลยแต่จากล่างขึ้นบนเขาเริ่ม มีอาการเจ็บระดับกลางๆบ้านก็ 4-5 แล้วเห็นไหม นั้นเราก็รู้แล้วแต่เราก็ยังไม่สำรวจไปข้างในหรอก
อืม
เพราะเราก็ stop ไม่งั้นเดี๋ยวเราไป over เขาจะเจ็บ
Overtraction
อืม
ต่อไปเราอาจจะใช้งี้ก็ได้ครับใช้นิ้วก็ได้ มี lateral to medial นะครับเจ็บไหม
ไม่
เจ็บไหม
ไม่
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บที่ end length เจ็บเท่าไหร่
นี่ประมาณ 4-5เหมือนกันก็ยังทนได้
4-5อันนี้เข้าไป
แต่นี่มันเจ็บตึกๆแต่ไอ้ตรง inferior หนูจะเจ็บแบบแปลบๆอ่ะ
จ้า จ้านะ
แต่นี้จะเจ็บแบบ
หรือเราอาจจะใช้เทคนิคอุ้งมือก็ได้แต่เอามือเอานิ้วกันไว้นะครับดันไป ช้าๆ
อืม
move เข้าไปหน้าบ้านกลางบ้านหลังบ้าน เจ็บไหม
ก็เหมือนประมาณเหมือนกัน 4-5
มีแล้ว เคสนี้มีปัญหาจอยนี้เลย
อืม
นะเราเจอได้2ทิศทางแล้วเราก็จำไว้
อืม
ทิศทางนอกก็อาจจะท่านี้ เจ็บไหม
ไม่
อันนี้จะไม่ถนัดนิดนึงโอเคแล้วก็ทิศทางเฉียง เฉียงไปบน
โอ้ย
โอ้นิดเดียวเอง
พอเฉียงไปนี่เจ็บเลย
เห็นไหมบางทิศทางเราจะเจอเยอะ
แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนี้เลย
เห็นไหมดูนะ ปล่อยเลยแรงมานะวางมือเฉียงนะมือนิ้วเฉียงไป
อืม
ถึงจันเราเบาๆก่อนเจ็บไหม
อืม
เจ็บไหม
ยัง
เห็นไหม
เจ็บแล้วอาจารย์
อย่างนี้
อื
นะครับมุม
ม
มันอะไรอะคะอาจารย์
เฉียงไปเจ็บมาก
ก็เฉียงเนี่ยในจอยเขานั่นแหละ
ถ้าเฉียงไปจอย
นะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คเอ็นอีกนิดนึง
โอ้
มันก็แปลกเนาะตรงที่ว่า
เอ็นเขามีปัญหาด้วยแหละดู
เออเพราะมัน
แต่ละทิศทางไม่
เอ็นนะ
ดัง
เหมือน
โอ้
กึดกึดอยู่มุมเนี้ย
นี่ไงเอ็นเขามีปัญหาด้วยเมื่อกี้จันดันตัวนี้อาจจะไปยืดเอ็นตัวนี้ก็ได้
อืม
อ๋อ
นี่ไงเอ็นตัวนี้นี่ไงเห็นไหมสะดุ้งเลย patellar ligament เขาเนี่ยนะครับ
เจ็บด้วยเหรอใช่
นี่ไงวะเนี่ย
ดูนะ
น้ำตาตกเหมือน
ต้องเต้าตกนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมเจ็บไหม
อืม ตรงนี้ไม่เจ็บตรงเฉียงอาจารย์เจ็บที่อาจารย์เฉียงน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้หนูจะเก่งหนูจะเก่งดิปล่อยดิ
โอเคไป
เนี่ย
เออเจ็บ
เห็นไหมเจ็บเมื่อกี้หนูเก่งมันเลยหายไปเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมหย่อนแล้วมันถึงเจ็บอ่ะ
ก็มันเจ็บอยู่มันยังไงโดนก็เจ็บแต่เมื่อกี้ไปเก่งมันกดไม่โดน
ไม่แต่ตรงกลางไม่เจ็บนี่แต่ตรงเนี้ยมาเจ็บเนี่ยเออตรงเนี้ยเจ็บ
เนี่ยนี่พอจานดันตรงนี้มันอาจจะไปยืดเอ็นตัวนี้ไง
แต่ถ้าเกร็งอย่างนี้เอ็นมันเข้าไง
การที่เจ็บก็คือมันอาจจะไปยืด ligament อย่างที่อาจารย์บอกพอกระดูกเคลื่อนที่ต้อง
อืม
ligament ที่ล้างอยู่มันก็ต้องถูกยืด
อืม
นะครับหรืออาจจะเจ็บข้างในหรืออาจจะเจ็บจาก ligament ที่ถูกยืดก็ได้ แล้วตัวนี้เป็น resistance ของเรา
อืม
งั้นเราก็ต้องมาเช็คเอ็นรอบๆด้วย
อืม
เอ็นที่เจ็บคุณก็ต้องนวดรักษาความร้อน
อืม
และข้างในแต่นี่ข้างในก็มี compress นะครับ
อืม
กดจับล็อกให้ดีนะครับกดลงไป เจ็บไหม
เอ็นไป
อืม
กดลงไปเลย
ไม่
หรือกดลงไป
ล็อกตัวล่างแล้วเราก็กดลงบนเลยใช่ไหมคะ
ล็อกแล้วก็กดบนลงไปจ้ะ เจ็บไหม หรืออาจจะไถ movement ไปด้วยเจ็บไหม
โอ้แต่ถ่ายเนี่ยรู้สึก
ถ้าไถก็คือกดเข้าไปอืดอืดอืดโดนแน่ๆเห็นไหม
อืมโดนแน่
กดลงไปทำไมมันเป็น
ผิวข้อเขาอักเสบหมดเลย
เหมือนเป็นรูเป็นอะไรวะเป็น
เห็นไหม
เวลากด นะ
ไม่เจ็บไหมล่ะกดไหม
เจ็บไหม
ทิศทางเป็นยังไงบ้างทิศทางนี้ เจ็บไหม
ไม่
นี่การยืดเนี่ยแน่นอนพวกกล้ามเนื้อเอ็นมันมาเกาะเวลาเรายืดแต่ทิศใดทิศหนึ่งก็เรายืดลงเรามุฟไปล่างๆมันก็อาจจะเป็นยืดเอ็นที่เกาะอยู่ข้างบน
อืม
งั้นมันก็คิดได้สองอย่างว่าปัญหาเกิดที่รอบ ligament ที่เกาะสะบ้าหรือใต้ subpatellar นะใต้ตัวสะบ้า นะครับ พอเมื่อกี้ร้องอาจารย์ก็เลยต้องมาเช็คตรงนี้ดูจริงๆด้วยนะเอ็นพอเรายืดเอ็นเขาก็เจ็บ
อืม
งั้นเราก็ต้องรักษาจากข้างนอกข้างในด้วย นะเพราะ structure ของ ligament ก็เป็นตัวคุม control อยู่ นี่เราต้องตอบคำถามให้ได้ว่าคนไข้เป็นที่ไหน
อืม
อันนี้ลงนะครับเฉียงลงเจ็บไหมคะ
อืม
เห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้เข้าไปก็ไม่เจ็บ
อืม
เห็นไหมก็เป็นบางทิศทางแต่ด้านบนเจ็บน่าจะเกิดจากเอ็นตัวนี้
แล้ว
นะครับ
อืม
แล้วก็เฉียงนอกปล่อยนะมันจะเก่งนะถ้าเก่งแล้วมันจะสะบ้ามันจะต้านมือ เจ็บไหม
ไม่
ดันไปดูบางทิศทางก็ไม่เจ็บ
เนี่ยอาจารย์คึงเลยเจ็บ
นี่อันนี้ ligament ที่อยู่รอบๆหมดเลยเนี่ยเจ็บหมดเลย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เนี่ยอาจารย์เจ็บเจ็บ
เนี่ยเห็นไหม
ใต้เจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บ
มันจะลืมพวกนี้ก็นวดเบาๆใช่ค่ะให้ความร้อนแล้วก็นวดคึง
ทีนี้เราก็ต้องมานวดคลายเบาๆก่อน
deep friction เบาๆนะฮะ
ความร้อน
เนี่ยความร้อนช่วย
ปอมก็ไป
นี่เรานวดบน ligament เราไม่ได้นวดบน muscle
อาจารย์จะคึงอะ
เห็นไหมจะคึง
สัมผัสได้นะเวลาอาจารย์นวด ligament อาจารย์จะคลึง
เห็นไหมเนี่ยอาจารย์คึงอาจารย์ไม่ได้กดลงไปอัดไปกระดูกเห็นไหม
ไม่อาจารย์จะคลึง
อาจารย์คึงมันจะได้กล้ามเนื้อเอ็นที่อยู่ผิวๆ
คลึงขึ้น คลึงขึ้น
พวกเราส่วนใหญ่จะกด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 แล้วคุณก็เอาเอ็นไปอัดกับกระดูก
ใช่ อืม
มันถึงทำให้แย่ลง
หนักระบมเข้าไปใหญ่ใช่ไหม
ระบมไปใหญ่จริงๆไม่ต้องอะไรมากแค่คึงเขาเบาๆ
แค่คลึง
คึงผิวๆเราจะมีความรู้สึกว่าเอ็นมันอยู่บนกระดูก แค่นั้นเองเราไม่ต้องการเข้าไปลึก
แล้วว่า อะไรมันดังกิ๊กกิ๊กนี่
ไอ้นั่น
เอ็นทั้งนั้นแหละเอ็นทั้งนั้นนั่นแหละเอ็น
เอ็นข้างนี้
นะ
ด้วย
ข้างนี้จับไปเนี่ย
เอ็นปะจับสิ